ต้อนรับ
จุดกลางเต็นท์แล้ว นอนวันไหนเนี่ยนอนกี่คืนเนี่ย จะมืดแล้วนะ สี่โมงครึ่งแล้ว
นี่เรามาตั้งแต่กี่โมง
มาถึงนี่สามโมง เหมือนเดิม <laughs> กลางทับหนึ่งชั่วโมง <laughs> ทาร์ปนี่มันเป็นอะไรที่กางยากสุดแล้ว น่าจะเจ็บ
ทำไมพาร์ทโฟมัน
อะไรวะ
ร่วง
ฮะ
พาร์ทโฟ
ว่าไม่สั้นนะ
มันยาวกว่านี้
มันก็ใหญ่อยู่นะ
ไม่มันยาวอ่ะ
เออมันยาว ชื่อชื่อชื่อ น้อยไปน้อยเข้าไป นี้ใส่นี้ครบ กับแป๊ก โหบ้านหลังใหม่ โหยุงมาแล้วฉี โอ้ยยังร้อน โอ้ยนอนเสร็จ
ภาพแม่งไม่ออกเลยว่ะ
วันนี้ทำอะไรกินเชฟ
นี่เอ่อมีหมูหวาน เอ่อ
เอานิ่งเลยเชฟ
อะไรอะไรวะ
เครื่องกระตุก
หมูหวานกับเอ่อน้ำตกหมู แล้วก็ต้มสาหร่าย
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอดูเชฟนะครับ อืม หมูหวานเมนูแรก หยิบหมู จุ่มนม
อืม
ชิมครีม
โอเค อันนี้เอ่อใส่น้ำเปล่ากับ โรยเกลือไปด้วยนะครับโรยเกลือด้วย เพื่อล้างคราบไขมัน
ยอดเลย
โอ้โหเชฟนี่หมูหวานนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
รอดู ทำอะไรเชฟ
ซอยหอมครับผม
อ๋อ ซอยไงห้าซอย
ซอย
<laughs> มันผิดซอยเปล่าวะ
<laughs> ซอยผิดซอย โอ้เมื่อไหร่จะได้กินโอ้
จะมืดแล้วเนี่ยกี่โมงวะเนี่ย โอ้โหเหี้ย
สามชั่วโมง
หกโมงจะครึ่งแล้ว
อันนี้คือ พอแล้วมั้ง อันนี้คือเตรียมทำ น้ำตกหมูนะครับ
อ๋อ
น้ำตกหมู น้ำตกหมู
โอเค
สาครรวย อย่าลืมมาชิมนะครับ สาครรวย
โอเค ขอบคุณมากสาครบอกฝากขอบคุณ
ฝากถึง ครับผม
อันนี้นะครับ กำลังกลับ
โอ้ย
คืนเป็นไงครับนอนสบายไหม
นอนไม่หลับเลย
ทำไมอ่ะคิดถึงใคร
อ่าไม่สบาย
พาไปดูลำธารเดี๋ยว ดูลำธารแบบตอนเช้ามันสวย เป็นไง นี่รถคุณเจี๊ยบแน่นอน โซนสโมกกิ้ง มีโต๊ะให้นั่งดูดบุหรี่ ใต้ต้นไม้ไผ่ ดูอีกมุมหนึ่ง เห็นกันชัดๆมีเก้าอี้ให้นั่งดูด บุหรี่ พาไปดูจุด ล้างจาน แต่ต้องเตรียมสไลด์มาเองนะ มีทั้งหมดสี่ซิงค์ มีถังขยะ แล้วถัดไปก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ห้องน้ำโผล่มาเป็นห้องน้ำผู้หญิงก่อน เราไปห้องน้ำผู้ชาย ศิลปะ นี่ อ่ะโอ้มีโถฉี่สามโถ ห้องส้วม ห้องส้วม มีที่ฉี่ฝักบัว ทั้งหมดหนึ่งสอง สาม สามแล้วก็เป็นห้องอาบน้ำ shower ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น แต่สะอาดอยู่ สามห้อง ของผู้ชายนะครับ
I think about your day and ask you how it is. Why are you being cruel when we could have all this? In the drive-through, order my food. Let's stay up all night. Let's pretend we're alright. In the drive-through, I'm in love with you. Now I know what I should do.